กระทรวงพาณิชย์ก็ยังคงออกตรวจตราการจำหน่ายสินค้าในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ พร้อมจัดงานธงฟ้าราคาประหยัด โดยนายนภินทรศรีสรรพางค์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงก็มีการนำสินค้าจากผู้ประกอบการ เกษตรกร เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชน หนึ่งพัน รายการ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจำหน่ายให้กับพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ สินค้าไฮไลท์ค่ะ ทั้งไข่ไก่น้ำมันพืช น้ำตาลข้าวหอมมะลิ หมูเนื้อแดง ไก่หอมแดงและส้ม จำหน่ายทุกวันเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน ตามนโยบายของรัฐบาล ในงานไข่ไก่เบอร์เอ็มแผงละ เก้าสิบห้า บาท น้ำมันพืชขวดละ สี่สิบ บาท น้ำตาลทรายกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท ข้าวหอมมะลิถุง ห้า กิโลกรัม ถุงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ไก่น่องสะโพกกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ส้มกิโลละ สามสิบห้า บาท ก็เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้ทุกภาคส่วน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ